นักกีฬาทั้งหมดซ้ายหัน เราจะเคารพธงชาติ นะครับร่วมร้องเพลงชาติ นักกีฬา เคารพธงชาติทั้งหมดแถวตรง ไทยใจ อยู่ดำรงคงไว้ได้ ด้วยทวนขา รักสมัคร ไทยรักสงบ แต่ทวงไม่ขาดเอกราชจะมีไทย ชาติ ชัยโย นักกีฬา ทั้งหมดขวาหัน ลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญ นายกสมาคมผู้บริหารอำเภอบ้านกรวดครับในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันท่านผู้บริการอภิชาติหวังสวัสดิ์ปรีชาผู้บริการโรงเรียนอนุบาลบ้านกรวดนะครับกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ต่อท่านประธานในพิธีขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่าน รองแสนกังประโคน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสอง ประธานในพิธี กับผมนายอภิชาติหวังสวัสดิ์ปรีชา นายกสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอบ้านกรวด ในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนอำเภอบ้านกรวด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนอำเภอบ้านกรวดในวันนี้ สมาคมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอบ้านกรวด ร่วมกับคณะกรรมการกลุ่มโรงเรียนบ้านกรวด ได้ดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนระหว่างกลุ่มโรงเรียนบ้านกรวดหนึ่ง บ้านกรวดสอง บ้านกรวดสาม และบ้านกรวดสี่ เป็นประจำทุกปี และในปีนี้ได้ดำเนินการจัดการแข่งขันขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม สาม วัน มีการแข่งขันกีฬาทั้งสิ้น สี่ ชนิดกีฬา ในการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียน อำเภอบ้านกรวดประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้ เพื่อให้นักเรียนได้แสดงความรู้ความสามารถด้านกีฬา และเป็นการพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดทั้งเป็นการฝึกฝนความเป็นระเบียบวินัย มีภาวะผู้นำ มีความสามัคคี โดยโรงเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขันประกอบด้วย กลุ่มโรงเรียนบ้านกวดหนึ่ง บ้านกวดสอง บ้านกวดสาม และบ้านกวดสี่ แข่งขันสี่ชนิดกีฬาได้แก่ กีฬาฟุตบอล กีฬาวอลเลย์บอล กีฬาเซปักตะกร้อ และกีฬาเปตอง ทั้งในระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนอำเภอบ้านกรวดในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากทุกโรงเรียนในกลุ่มโรงเรียน ทั้งบ้านกรวดหนึ่ง บ้านกรวดสอง บ้านกรวดสาม บ้านกรวดสี่ ตลอดทั้ง คุณครูคณิตสารศรีและคุณครูกันนรินทร์สารศรี และครอบครัวสหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์อำเภอบ้านกรวดเฉลิมพระเกียรติได้สนับสนุนงบประมาณในครั้งนี้ ร้านแหลมทองวิทยา ร้านเกรดบุรีรัมย์ บัดนี้ ได้เวลาเหมาะสมแล้วเพื่อเป็นเกียรติแก่นักกีฬา และคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬา กับผมขอเรียนเชิญท่านประธาน ในพิธีได้ให้โอวาทข้อคิดและเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนอำเภอบ้านกรวดประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอกราบเรียนเชิญครับ